โย่เพื่อนๆชาววีทุกท่านนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่น rank ไต่ rank ในปัจจุบันนะฮะ ใครเจอฮีโร่ meta ใหม่ๆเด็ดๆก็มาแนะนำ กันได้นะฮะฝากคอมเมนต์ให้ด้วย โอเคครับวันนี้เป็น นาทีของ ARUM ครับ ผู้ควบคุมสรรพสัตว์ครับ ใครที่กำลังมองหา mage สายแท้ง เล่นระยะนะฮะก็ ARUM ฮะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งฮะที่ผมว่าค่อนข้างสนุกเลยฮะ ยืดหยุ่นได้บวกได้ ไปชมกันเลยฮะ เปิดมาก็วิ่งตามทีรี่ฮะพยายามเอาสิงโตไปชนนะ โยน skill ดักหนีไป ถอยออกมาก่อน แวะมากัน buff แดงให้เพื่อนนะ ใน mage ของเราน่าจะไอรีเลือดนะต้องเข้ามากันป้อมให้ก่อน เดินขึ้นไปช่วยให้เตะด้านบนนะ ด้านบนมีอเลสเตอร์ฮะแล้วก็เป็นโตโร่ คอยพยายามจัดการให้เตะเราอยู่ส่วนฝั่งตรงข้าม carry น่าจะเป็นเอลสูฮะ ARUM ค่อนข้างลำบากในเวลาเจอเอลสูเพราะว่ายิงไกลอะเข้าไม่ถึงอะ พยายามวิ่งใส่อะตอนนี้ ก็ใส่ rune เป็น rune ถึกแล้วก็พลังแฝงโล่ฮะก็ทำให้ยืนไฟได้นานขึ้นฮะ เพื่อนเราขึ้นมาเติมว่าน่าจะเอามังกรนะตอนนี้พยายามแย่งมังกรกันอยู่โยน skill เข้าไปช่วย ตีริพยายามจะตีมังกรนะ ตอนนี้ชุลมุนมากครับ mage เราโดนไปฮะ เลเตอร์จับครับเรียบร้อยครับเราเสีย mage ไปฮะเราเสียมังกรไปด้วยตอนนี้โตโร่กด skill โดดเข้ามาเรียบร้อยครับโดนเก็บไป แอร์ไฟไปครับตอนนี้ ไอเตะเรารอดมาได้ เลสเตอร์ตามคีร่ามาแบบนี้มีฝั่งตรงข้ามด้วยโยน skill เข้าไปจับครับ โยนใส่ตีรี่ครับเรียบร้อยครับ เก็บมาได้สองครับเหลือ โบบารอนฮะตอนนี้ก็ใช้สิงโตชนไปก่อนฮะโยน skill ดักไปเรียบร้อยครับเก็บมาได้ รอบนี้สวยฮะเพื่อนเปิดเอลสูพยายามต่อเลือดเรา แต่มันให้เตะเราจะไปไล่ให้แล้ว นี่ก็เอาสิงโตชนเพิ่มเลือดก่อนฮะ
คือเหยื่อของฉัน
แวะมาดูพุ่มไม้ฝั่งตรงข้าม ไอเตะแกะแถบเอลสูฮะตอนนี้ มังกรเล็กยังไม่มีใครตีก็น่าจะต้องแย่งกับเอลสูให้ไฮเตะเป็นคนตีฮะ วิ่งเข้าใส่ครับจังหวะนี้ จับไม่ถึงอ่ะก็ต้องทิ้งระยะมาก่อน เอลสูพยายามซูไล่ นี่รอเพื่อนมาเติมแต่เหมือนจะยังไม่มีคนขึ้นมาฮะก็ต้องถอยทิ้งระยะครับโยน skill หนีก่อนฮะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฝั่งตรงข้ามอเลสเตอร์มาฮะต้องถอยฮะตอนนี้ก็ต้องให้ไฮเตะถอยก่อนฮะ โยน skill ดักไป กลับไปเติมเลือดมาฮะ จะได้มีเลือดในการ fight รอบต่อไปฮะ พยายามโยน skill ต่อโตโร่ไปก่อน แต่โตโร่มีเด้งเลือดฮะก็ทำให้ไม่สามารถจะลดเลือดไปได้เท่าไหร่ครับฝั่งตรงข้ามด้านบนมีสามตัว ตอนนี้ต้องเล็งไปที่ทีริ ทีริครับจับทีริให้ครับ เพื่อนเขาสวยไฮยาเตะ ลำมาแบบนี้โยน skill เข้าไปดักหน้าแต่เหมือนจะกลับมาทางหลังข้างหลังแบบนี้ก็สวยเสีย เพื่อนเราคีร่าพยายามไล่ตามเอลสูครับโยนดักหน้าไปครับเก็บเอลสูมาได้ฮะ แต่เราเสียคีร่าไปตอนนี้ก็ต้องถอยทิ้งระยะ โบบารอนพยายามไล่ตาม ไฮยาเตะเข้ามาเสริมครับกดหลีเลือดให้ไฮยาเตะครับเรายังพอมีเลือดไว้หนีฮะตอนนี้ กาโวรามาเก็บโตโร่ไปได้ฮะตอนนี้ก็โยน skill เสริม damage ไปนิดหน่อยฮะแล้วก็ถอยทิ้งระยะเหมือนยีน่าเข้ามาช่วยเสริม
เฮ้ยฉันดูแลตัวเองได้
ตอนนี้รอเอาสิงโตชนนะน่าจะพอทำ damage ให้เพื่อนได้ ยีน่าพยายามไล่ตามโบบารอนเก็บโบบารอนมาได้ฮะ ฝั่งตรงข้ามเหลือเลสเตอร์ตัวเดียวฮะ โยน skill ให้แต่ยีน่าโดนอเลสเตอร์จัดการไปฮะน่าจะโดนจับฮะ ถอยทิ้งระยะก่อนฮะ ด้านบนพยายามเก็บป้อมไป เรียบร้อยครับ มีรอจังหวะฮะ กาวราถอยมาก่อนฮะ เพิ่มเลือดให้เพื่อนไป เพื่อนจะได้กลับไปกั้นป้อมต่อได้ฮะ
ปลดปล่อยสัตว์ร้าย
ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็แวะมาดู object ให้เพื่อนเราฮะ เอลสูอยู่ในพุ่มฮะก็โยน skill เหมือนจะกระโดดหนีไปฮะ แกะแถบก่อน คีราได้ dark ฮะ
ถือว่าเป็นรางวัลแล้วกัน
แวะมาดู buff แดง เอลสูซูมาแบบนี้โยน skill เข้าไปวิ่งสวนย้อนขึ้นมา แต่เหมือนจะหลบได้ฮะ ตอนนี้ลงไปช่วยเลนกลางครับ โยน skill ใส่ไปตอนเลือดไปเรื่อยๆ อือหือมาช่วยกาวูราไม่ทันนะต้องถอยก่อน โตโร ulti ใส่เราตอนนี้ก็พยายามจะไล่จับให้ฮะจับโตโร่ฮะเพื่อนพยายามลุมตีเรียบร้อยครับเก็บโตโร่มาได้ไอเตะเราหนีออกมาได้ครับสวยฮะ แลกไปกับโตโร่ ตอนนี้ได้เป็น เกาะกันเวทเล็กฮะน่าจะพอให้ยืน fight ได้นิดหน่อยฮะการอาเลสเตอร์จับฮะก็หรือว่าโดน skill ต่อเลือด เป็นตัวค่อนข้างน่ารำคาญตัวหนึ่งครับ จังหวะนี้ flick เข้าไปหาเอลสูครับจับเอลสูก่อนเลยครับ โยน skill ดักหน้าไปเรียบร้อยครับไฮเตะเรามาเก็บเอลสูต่อ ตอนนี้วิ่งชนชน fight ไปฮะ ไถต่อฮะไถต่อ เรียบร้อยฮะ สวยฮะคีราเก็บโบมาลอนมาได้ ก็ดันเลยฮะดันเลย คีรีอยู่ในป่าฮะ วิ่งเข้าใส่ฮะจังหวะนี้ แต่เราไม่มีจับไม่มี skill เข้าก็ต้องถอยฮะ ไปไล่ฝั่งศัตรูให้ออกจากพื้นที่ฮะ การาเสกลูกน้องสวยฮะยีน่าไปเก็บตีรีมาให้ฮะ ปิดจบ combo ไปตอนนี้ก็มาตีป้อมช่วยการาฮะ ลูกน้องค่อนข้างโหดฮะ ตอนนี้ได้ป้อมก็ถอยฮะรอคีรามาเอา dark ฮะ เพื่อความชัวร์ฮะ เปิด dark รอเพื่อนเลย ได้เป็นเกาะกันเวทใหญ่นะฮะ ไกอาน่าจะพอให้เราเด้งเลือดในขณะ fight อะ เรียบร้อยครับเก็บ เก็บ dark มาได้ ดันต่อฮะ โยน skill เข้าไป ARAM ค่อนข้างถึกนะฮะเล่นสนุกมากฮะ พยายามอย่าโยน อย่าโยนสิงโตบ่อยฮะเดี๋ยว mana จะหมดนะเวลาเรียกก็เสียเยอะอยู่เหมือนกัน จังหวะนี้ก็หันหลังชนแต่เหมือนจะโดนจับครับเรียบร้อยครับโดนเก็บไป เข้าไฟผิดชีวิตเปลี่ยนฮะเพื่อนไม่ตามครับ ไม่เป็นไรครับกลับมาเริ่มต้นใหม่ฮะ นี่ก็พยายามดันสามทางฮะ เข้าไปจับโบบารอนฮะจังหวะนี้ปล่อยให้ป้อมตีเลยครับไม่กลัวฮะโยน skill ดักหน้าไปเก็บโบบารอนมาได้อเลสเตอร์พยายามจับเราครับแต่เราจะถึกฮะ ก็มีไกอาทำให้สามารถยืนยื้อ fight ได้ฮะ เมื่อโดนโจมตีก็เลือดเด้งฮะ จังหวะนี้ก็น่าจะจบบ้านได้เลยฮะ พยายามดันทั้งสองทางฮะ แต่เหมือนว่าคีฟจะเดินช้าครับต้องแยกกับเพื่อนก่อนฮะให้ให้เตะลงไปด้านล่างฮะ จะได้ไม่โดนตามครับเราเสียเราไม่เป็นไรอืมเการ่าเข้ามาผิดจังหวะครับโดนเก็บไปฮะ ไปเมื่อกี้เการ่าพยายามจะช่วยเราฮะแต่เหมือนจะโดนจัดการไปฮะ เตรีพยายามจะมาหลอยป้อมฮะ จังหวะนี้พยายามจะจับครับแต่ไม่ถึงฮะอือ เราเสียเการ่าไปครับต้องขอโทษด้วยฮะเพราะว่าจับไม่ถึง ยามวิ่งตาม
ทำลายศัตรูทั้งหมด
ตอนนี้บ้านแตกสามทางฮะ พยายามดัน creep จะจับตีรี่ฮะจังหวะนี้แต่ตีจับโดนเลสเตอร์ครับให้ตีรี่ตีเราแต่เหมือนว่าตีรี่จะตีเราแค่นิดเดียวครับโยน skill เข้าไปดักให้ให้เตะกด ulti ครับเรียบร้อยครับให้เตะเก็บมาได้
ที่ฉันมอบ
เพื่อนเราพยายามเข้าไปไล่เลสเตอร์ฮะเลสเตอร์น่าจะเสียจับไปแล้ว สวยฮะจังหวะนี้ โอบารอน เรามีสิงโตครับคอยชนเด้งเลือดให้ฮะ ก็ยืน fight ต่อได้โบบารอนเก็บเการ่าเราไป เอามายืนแทง creep ให้ฮะ ยืนชนให้ฮะ สวยฮะเพื่อนเรามาเติมแล้วตอนนี้ เข้าไปด้านในแล้วตอนนี้ก็มีจับแล้ว รอ skill จับครับแต่เหมือน creep เราจะตีป้อมครับเรียบร้อยครับจบไป ก็ขอขอบคุณทีมด้วยนะครับที่ทำให้ชนะในรอบนี้ฮะ สามัคคีคือพลัง ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็กดติดตามทุกท่านนะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันหน่อยนะฮะ นี่ก็มาเล่นเป็น ARUM ฮะ support สายแท้งที่เล่นสนุกมากฮะลองไปฝึกเล่นฝึกหัดกันดูครับส่วนใครมีเทคนิคดีๆแนะนำก็ฝากบอกผมได้นะฮะบางทีผมก็ยัง ต้องฝึกอีกเยอะฮะ เอ็ม วี พี ของเราวันนี้ก็เป็นคีร่าฮะ ปาสายเวทฮะ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ ROV เด็ดๆสนุกๆมันๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับวันนี้ผม The Crin ขอตัวไปไต่แรงก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย